เอ้ยโคตรไปกันนะ
โอ้ สายแดง
โอ้ย
อุ้ย ไม่ใช่
ปลากระพง
อุ้ยแดงเถือกเลย อู้หูย
มาแล้ว
กุดสลาดว่ะ
อุ้ย
ของจริง
บิ๊กบอสเลย
โอ้เดี๋ยวสุดก็เจอกุดสลาด
ว้าว
โอ้โหบ้านมาวันนี้
แหมมาที
ยังใหญ่
เซลฟี่เลย
มาที
พี่จริงๆสลาดเบลอเลย
โอ้
ผมพี่แล้วอันเนี้ย
นี่ถ้าเป็นนี่ถ้าเป็นตา